ทิ้งเพื่อน 3 แบบนี้ชีวิตดีขึ้นทันที เคยมีไหมคะบางครั้ง เราอาจจะดูเหมือนมีเพื่อนน้อย แต่เป็นเพื่อนที่ดีทั้งหมดเลยทำให้ชีวิตเราค่ะ มีแต่ความก้าวหน้า แต่บางครั้งในชีวิตค่ะ เรามีเพื่อนแบบใดแบบหนึ่งใน 3 แบบนี้ จะรู้สึกเลยว่าจะทำให้ชีวิตเราดำดิ่งลงไปเรื่อยๆ หรือชีวิตเราเนี่ยเครียดเศร้าหมองไปในวันแต่ละวันที่เจอเพื่อนแบบนี้นะคะ เพื่อน 3 แบบนี้ถ้าเราอยู่ห่างได้ หรือถ้าเราทิ้งไปได้ หรือถ้าเราเลิกคบได้ชีวิตเราจะดีขึ้นทันทีค่ะ เพื่อนแบบที่1นะคะ เพื่อนที่คอยแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นเราตลอดเวลาค่ะ แน่นอนค่ะ เพื่อนประเภทนี้เนี่ยถ้าเมื่อไหร่เขาชนะ เขาจะเหยียบเราจมดินไปเลยค่ะ แต่ถ้าเมื่อไหร่เราชนะ สิ่งที่เขาทำก็คือแทนที่จะแสดงความยินดีอย่างจริงใจ ก็แสดงความยินดีกับเราค่ะ แต่อาจจะงั้นๆ หรือแสดงความยินดีแล้วพูดข่มเราไปอีกทำให้เรารู้สึกว่าเอ๊ะที่ฉันชนะเนี่ยมันชนะจริงไหมฉันเก่งจริงไหมฉันดีจริงไหมกลายเป็นว่าเราชนะแล้วเนี่ยเราเกิดข้อข้องใจตัวเองขึ้นมาอีก เพื่อนแบบนี้เลิกคบไปได้ก็ดีค่ะ เหมือนที่เขาพูดว่ามีเพื่อนดีเพียงหนึ่งถึงจะน้อย ดีกว่าร้อยเพื่อนคิดริษยานะคะคำนี้พี่หมูจำได้ค่ะว่าเอามาจากคนอื่น แต่จำไม่ได้แล้วค่ะว่าเอามาจากที่ไหน เพื่อนที่แข่งแย่งชิงดีชิงเด่นเราตลอดเวลานะคะหนีให้ห่างเพื่อนแบบนี้ค่ะ และเพื่อนแบบที่2นะคะ เพื่อนที่เมื่อคบเราหรือมาหาเราหรือโทรมาหาเราเมื่อเขามีความจำเป็นที่จะต้องพึ่งพาอาศัยเราเท่านั้น เพื่อนกลุ่มนี้ก็ต้องหนีห่างค่ะ เมื่อไหร่ที่เรามีความจำเป็น หรือเมื่อไหร่ที่เราพูดเรื่องราวของเรา กลายเป็นว่าเขาจะไม่สนใจค่ะ หรือเขาจะให้ความสำคัญเรื่องของเราน้อยเกินไป แต่ถ้าเมื่อไหร่เป็นเรื่องของเขา มันจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ขึ้นมาทันทีค่ะ มันเป็นเรื่องที่มีความจำเป็น มันเป็นเรื่องที่เราต้องดูแลเขา มันเป็นเรื่องที่เราต้องให้ความสำคัญเขาขึ้นมาทันทีค่ะ เพื่อนที่คบเราเพื่อผลประโยชน์ส่วนตัวของเขาเท่านั้น ไม่ได้จริงใจกับเราแม้แต่นิด เพื่อนแบบนี้ก็ควรจะหนีห่างค่ะ แล้วเพื่อนแบบที่3นะคะ คือเพื่อนที่เมื่อเจอเราแล้ว ชอบซุบซิบนินทาคนอื่นให้เราฟัง หรือนินทาเพื่อนคนอื่นๆให้เราฟังค่ะ ซึ่งแน่นอนว่า แม้ว่าเขาจะไม่ได้เอาเราไปนินทากับคนอื่น แต่ฟังที่เขาพูดเรื่องลบๆกับคนอื่น มาพูดให้เราฟังทุกวัน จิตเราก็ตกไปด้วยค่ะ อารมณ์เราก็รู้สึกจะลบไปด้วย เราก็จะคล้อยตามเขาไปด้วย คิดลบไปด้วย แล้วลองคิดดูนะคะว่าถ้าในแต่ละวัน เราเจอเพื่อนที่มาเล่าเรื่องลบๆของคนอื่นให้เราฟังทุกวัน สภาพจิตใจเราจะเป็นแบบไหน ฟังเรื่องลบทุกวันจิตเราก็ตกแล้วจิตเราก็พลอยคิดไปด้วยว่าเรื่องลบๆเหล่านี้เนี่ยอาจจะเป็นเรื่องจริง หรืออาจจะเป็นเรื่องดีไปด้วย แย่เข้าไปอีกค่ะ เพื่อน3แบบนี้เลิกคบได้หรือทิ้งห่างได้ดีสุดค่ะ ใครมีเพื่อนใน3แบบนี้ และกำลังจะตีจากกับเรา หรือเรากำลังต้องการตีจาก พิมพ์มาให้พี่หมูหน่อยค่ะ ว่าแบบไหนกันบ้าง พี่หมูสอนรวยด้วยออนไลน์ สวัสดีค่ะ